เป็นเพลงเพลงเอามาจากไหน
YouTube
YouTube ชื่อเพลง
กิโยติน
กิโยติน เราไปเปลี่ยนเพลงตรงนั้น แล้วคราวนี้ที่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถกู้คืนได้เนี่ย มันคืออะไร
ผมไม่ทราบ
เราเข้าไปยังไง
ผมเข้าไปโดย
เขาบัตรลงมา
อ่ะ
เขาบัตรลงมาคุณพ่อนะ
ไม่รู้ว่า คุณตำรวจ มีความรู้ด้านเยอะแต่ผมจะบอกว่า
อ่ะ สมมุติ สมมุติถ้าเรา สมมติว่า อันนี้แผนคอมพิวเตอร์เนาะ
ใช่ครับ
เราเข้าไปในเพจก่อนนะ เพจศาลรัฐธรรมนูญ ลองทำให้ดูซิ
แต่คือตอนนี้เว็บมันเข้าไม่ได้
อ่ะเว็บสมมติว่าเราเข้าเว็บของสมมุติ
สมมติ
เข้าเว็บก็ไปค้นหาศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้ถูกไหม ใน Facebook อย่างนี้
ไม่ผมไม่ได้ใช้ Facebook
เราใช้อะไรเอ่ย
ก็ใช้เว็บไซต์ธรรมดา
เว็บไซต์ธรรมดา
เว็บเบราว์เซอร์
สมมุติว่าวิธีการก็คือเข้าไป ก่อนถูกไหมแต่ตอนนี้มันเข้าไม่ได้ละ
ใช่ครับ
เข้าไปเสร็จแล้วเราไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลยังไง
ก็ไปเนี่ย
รู้จักคำว่า ไอ้ Remote Code Execution ไหมครับ
อ่า
ก็แค่นั้นนะครับ
แค่นั้นเลย ทำไม มันเข้าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอของหน่วยงานรัฐเนี่ยตัวนี้
เขา มีระบบ ที่ผมคิดว่าเขาไม่ได้ใช้เพราะผมไปดูเขาไม่ได้ใช้แต่ว่าไฟล์มันยังอยู่ข้างบนก็คือระบบส่ง message ระหว่าง บุคคล
บุคคลหรือหน่วยงาน
น่าจะบุคคล
บุคคลกับ
ที่ ด้วยกันเองด้วย
ด้วยกันเองนี่คือความ
คนที่ มีรหัสในนั้น
บกพร่อง ของตัวนี้ใช่ไหม
แต่เขาไม่ได้ถามรหัส เขาไม่จำเป็นต้องใช้รหัสก็ส่งข้อความได้
อืม อืมไม่มี เขามีระบบป้องกันไหม เพจตัวนี้
ไม่มีระบบรหัส
ไม่มีรหัสป้องกัน
คือผมเข้าไปผมชี้ได้เลยคือตรง
อ่า
เดี๋ยวพี่ถ่ายแป๊บ
ไปถ่ายจอกันถ่ายจอ
ชี้ใหม่ เราเข้าครั้งแรกตอนกี่โมงเนี่ย 6:30ไหมก่อนหน้านี้ได้เข้าไหม
ไม่ทราบ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
คือเดี๋ยว
นี่ไงมีแต่ศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้ถามนะ
ทางนั้นเลย
แกไม่ยุ่งกับการเมืองอยู่แล้วค่ะ
คุณแม่
แกอยู่ของแกอย่างเงี้ย
เขาไม่ แกก็คงเข้าไปอ่านอ่ะเนาะเข้าไปอ่านเข้าไปดูก็เลย บอลไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรคุณแม่ อันเนี้ยเห็นนะครับ วินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย รับสมัครระบบออนไลน์สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเริ่มเข้าตั้งแต่6 โมง 6 โมงกว่าเนาะ ก็เข้ายาวมาเลยวันนั้นวันที่11เห็นไหมครับ
อืม
ดูจาก history คือประวัติการเข้าใช้คุณแม่เนาะ
อืม
หนุ่มเดี๋ยวหนุ่มชี้ให้หน่อย
ชี้ นี่
ชี้นี่ว่าเนี่ยคือศาลรัฐธรรมนูญที่เราเข้าเอาไม้เอามือชี้ครับ น้องถ่ายรูปถ่ายใกล้ๆด้วยครับ
ถ่ายให้เห็นหน้าจอเลยว่าหน้า
เอาครับเดี๋ยว
ถ่ายไกลแล้วก็ถ่ายแค่นี้ครับ
จอนี้คืออะไร เดี๋ยวจะให้มันถ่ายหน้าจอทุกอัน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 นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว